เจ้าขโมยเหรียญนำเลยเอาตาพี่เจ๊
โอ้ย ข่อยยิ่งเขาว่าไอ้พ่อสิบสี่
เอาแม่นบอกเอออยู่ไหน ออกมาแม่
เออเออจะเข้าจะเข้า เกิดเป็นคนตรงต่อเวลา อย่ามัวนอนดาวที่มาเร็วไป ให้คิดให้ดีจะสูงเพียงใด บาบีเดินไปสุดใจจริง
เอ้า แม่นผู้ใดล่ะฮะน่ะ ว้าว อีบาบีแม่นมึงอยู่บ่ฮะน่ะ ว้าวบ่เห็นกันโดนไม่กูก่อนแน่
โอ้ยไม่กระโดดแม่มันยัง น้ำรถมันแปลงมือเศร้า
เอาอีนี่ล่ะบ่เล่นน้ำกู
ไม่ว่ายอม ไม่ก่อน
ว้าว บ่บ่เสียอารมณ์กูเบิดแล้ว อันได้ข่าวว่าไปอยู่ต่างประเทศนี่ได้ผัวน้ำเขาบ่
โอ้ยถ้าว่าเรื่องผัวจำเป็น
อุบา เอาล่ะไปประเทศนอกนี่เขาสอนเขาว่าอหย่างมึงแน่ล่ะ
เขาเลยสอนภาษาอังกฤษค่อยค่อยเลยไม่อยากจะพูด
เออกูก็ว่าอยากจะฟัง
โอ้ย
เอาใส่มามึงสอนเขาสอนภาษาปากีสมึงนี่ใส่มึงมาสอนให้กูฟังกันดู
เส้นคำนี้ด้วยยาย
อะไรคะ
บัฟฟาโล
บัฟฟาโลแปลว่าอหย่าง
ควาย
หูอยู่ดอกอัน ยัด ปากปากปากพวก อันนี้ อันถามแน่
จ้า
ไปอยู่ประเทศนอกนี่ขายของขายผลไม้นี่ขายดีบ่
โอ้ยถ้าว่าเรื่องขายของตอนแรกนะดี ดี ผัวสี่ผัวห้าผัวหกผัวเจ็ดผัวแปดมาซอยซื้อซอยขาย
อืม
ตอนนี้บ่ได้เลย
อันบ่ได้มือนี้กูสิพาไปหาแม่หมอ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นอยู่บ้านหัวขวนี่
โอ้
เออ
ยไก่ไก่เฮาตัวนี้ยาย
เออนั่นล่ะสิบหาสิบบ้านซ่าหาบ้านลือว่าเพิ่นเก่งกล้าเรื่องวิชาอาคมหลาย
ไปไปไป
เออเออมามากูสิพามึงไป
โอทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นรถไฟ อยู่ในท้องทะเล
ห่วย
สนามบอลมีงู ดูที่ดูงูอะไร มีเขียดที่นา อยู่ในท้องทะเล
เป็นหยังคือว่าจังซั่น
เอาในที่เขาว่ามาจากสีสีให้แม่ป้าว่าจังได้
เอาขันล่องทวนใหม่กะดู
ทวนไหมวันนี้
เออทวนเพลงใหม่กะดู
อาเบิร์เดอร์โอทะเลแสนงาม
งามอีหลีงามงาม
ฟ้าสีครามสดใส
เออแม่ว่าขอยอยู่ได้ล่ะ
มองเห็นรถไฟ อยู่ในท้องทะเล
ว้า
แม่ป้าเนาะบัดนี้อยู่เนี่ย
อย่าว่าเถอะ
เอาต่อสนามบอลมีงู
ก็นอนบอก
ดูที่ดูงูป่า
เป็นแต่เอามาหมู
มีเขียดจนา
เป็นแต่เอามาแก่
อยู่ในท้องทะเล
ว้า ว้ายฉันกูเป็นเขียนที่ได้จีน่ากูไปดูเด้อในทะเล
เอา
สิว่าได้ออกซิเจนน้ำเขา
อะไรคือออกซิเจน
เอากับโอทู
อ๋อ โอก็ออก
ใช่
ทูก็เจน
แม่
เออออกซิเจนโอ้ออกซิเจน โอ้ มาจากบ้านไหนก็บ้านนี่
โอ้ยไปมาจากบ้านโปโลพูน
โอ้สะโพกหัวมันคือกับโป อีนั่นอันนั้นอีนั่นอันนั้นมาจากบ้านไหน
มันจะเอาโคกลัว
กวางกลางกวางแม่คือว่าโอ้กูลืมลง โอ้มันแต่บ้านโคกกวางสะโพกมันอุดมสมบูรณ์เพราะโคกมันกวาง
บูนบูนก็ทองข่อยตัว
เออ อืม เออ เอาเก้าอี้ก่อน
เอาเร็วๆโอ้ยกูก็คิดว่ายามมากกับศิลามานำจะเป็นสื่อจะเป็นสาวดูดาดาเข้าแบบมาแต่ก่อนมัน
นั่งบัดนี้เชิญแขกนั่งข้างล่างเจ้าภาพจะนั่งข้างบน
นี่คะ
เออกระตาไต อันถามแม่ก่อน
ไม่หยัง
มาเมื่อนี้มาเฮ็ดอีหยัง
โอ้ยมามือนี้กะสิมาให้แม่หมอเนี่ยตรวจดวงชะตาให้กับอีนั่งบีนี่
เอาอี โอ้
อันไปค้าขายอยู่ประเทศนอกนี่บ่ได้เงินจักบาทแหม่ขายพวงมาลัยอยู่สี่แยกไฟแดงนี่สี่แยกไฟแดงอบจนี่ก็บ่ได้
เอาตี
บ่เป็นจังไดดอก
เออ ใช้ บ้านโปโลนี่มีแขว เบิ่งกันดู โอ้ย พี่น้องเอ้ยขออ่อนซ่อน
ไม่หยัง
อีอันนี้เกิดวันโกนเลยพี่
คือว่าเกิดวันโกน
เดอะแบก
อีหยังเธอแบก
แควดำใจอีบ้านกวางโคโอ้โคกวาง โอ้ย
จังได
ปวดปะกือคักๆดอกตาเพียงนี้กับว่าเหลียงตอง
คือว่าจังซั่น คือว่าจังสัน
โอ้ยแควเลียง
บอก
ยาสีฟันเทพไทยต้องเข้าแล้วนะคะ โอ้ สิมาเบิ่งดวงชะตาฟ้าโลกวันดี
โอ้ยว่าอีหยังป่าโลกเดี๋ยวนี้
ลิขิต เยอะมากนั่นน่ะเยอะมากเป็นตะคอไหล
เอาไปไปเยอะไปมันสิทับมึงอีนี่
เยอะมากเยอะมาก
พ่อบอ
โอ้ อาบน้ำจะเคลียร์พอ
สามปีแล้ว
สามปีแล้วอาบน้ำโอ้ สิเป็นลม
เป็นหยัง
เอามือมาเบิ่งกันดู
ไอ้หยังกะจ้าเมื่อยบ่
เส้นชะตาจะโลโอ้เส้นชะตาไม่มีเลยตายแน่ๆตายแน่ๆวันนุ้ยวันพุ่งก็ตายแน่ๆ
เอาเขาบอกเป็นตายากด้วย
เส้นชะตาเป็นจังสิ ฝันว่าดีไหมบ่
ว้ายถ้าบอกเรื่องฝันบอดีเมื่อคืนนี่คอยฝันเห็นพี่กองก้อย
เห็นที่ก็ก้อยว่าติมันเป็นจังไดล่ะ
จ้าจ้า
มันเป็นจังได
โอ้ยปากมันสีดำ
ปากมันสีดำๆบ่แม่นกูกับอีนั่นแต่ว่า
ๆนี่ ใส่ผ้าเปียกเนี่ย
มันใส่ผ้าเปียก
จ้า
บ่แม่นกูกับอีนั่นแต่ว่า
ผมแต่สั่นปั๊บกับ
ผมจันสันบ่แม่นกูกับอีนั่นแล้ววะ
เว้ย แล้วก็มันก็ท่วงคอย
เออมันทวงมาอย่าง
ว่าคอยสิตาย
ว่าโอ๊ย มาลองนะหมอดูตกนรกอเวจีแสนล้านภพแสนล้านชาติเดี๋ยวนี้ช่วงนี้วิบัติเลยค่ะโดนมันด่างตายเลย
แน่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  แน่แน่แน่
โอ๊ย มาเบิ่งดวงชะตาฟ้าโลก
จ้า
เอากินน้ำ ลืมตอนละ อันนั้นก็กินน้ำมาดูดวงชะตาฟ้าลงใช่ไหมคะ
กินให้หยัง จ้า
เอามือมา
หาซะเนาะ ว่าบ่ทันได้ขาดขาดข้ามหิวเหรอ
เป็นแม่หมอเหงา
อืม
หมอเหงาบ้านหัวขัว ตะปูตะปูตะปูตะยาปูของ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 ปูไปปุ่นละ เป็นมาแต่เด็กแต่กี่ตะโดนตะโดนบัดพ่อผู้รู้คอยปูของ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 ปูกับเป็นหมอเหงา
เอาแล้วกูของกูของกูของกูแม่หมอแม่นไผคะ
จากกูเกิดมาท่าน โอ้ อาเดอเตรียมค่าย อืมมันมาอะไรมา
ไม่หยังก่อคะ
อืมมาอะไรมา
เอาไข่เจียวมา
โอ้ เอาไม่อย่างไรจะมาสิมาผัดกะเพราหรือข้าวรอนกระทะอยู่ด้านหลังเชิญค่ะ
เอาไม่ยังสนะ
เอาข้าเหยามาเอาข้าเหยามา
เหยามาค่าเหยามาเอานี่เอา
อืม
เอาอีนี่มีเงินบ่
อืมเอาเอาน้ำมนต์มา
เงินข่อยก็บ่ค่อยมี
อื
เงิน
มเอาน้ำมนต์มา โอ้
ก็บ่มีเงินคือกัน
ก็โอ้ยกันยังมาเอาน้ำมนต์มา จะแม่นซาซานที่เล่าไว้เหงาดอกมือนี่ โอ้ มาเหงาวัดดี
จ้า
ไม่หยังดอก
สหกรณ์โรงเรียนยาสีฟันมีขาย โอ้มาเหงา
จ้า
โอ้เบิ่งเด้อสิเหงาสู่ฟัง
แกให้แม่หมอเนี่ย เอาเอาเอา เอาเอาจังไหนจังเฮ็ดจังสั่นบัดนี้ เอาเอาเอา เอาใส่น้ำมนต์น้ำมนต์
ลืม มันต้องเฮ็ดจังไดเฮ้อ
มึงกะเสกคาถาตัว
น้ำมนต์นี่เป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์
จ้า
จากบริษัทเอื้อน้ำดื่ม
เอาเอา ว้า แม่ยังละบัดนี้มีหอดตอนบักพีก
เหงา
เหงาจังได
ค่าน้ำมนต์แล้วสิบอกวิธีการขายของอีก
จังไดคะเอาอีนี่ตื้นแม่
จ้า
มุเจ้าขายของนี่มุเจ้า
เขากระซิบหูกระเทย
พวงมาลัยนี่กับบักไม้นี่มุเจ้าขายย่ามใด
โอ้ยกะขาย ย่ำขันไปขายน้ำไฟแดงกะย่ำไฟแดงเนี่ยกะสิออกไปขายย่ำไฟเขียวเนี่ยกะสิเข้ามาหลบรถสนอกค่ะ
โอ้ หูว่าว่าไฟแดงมันหมายถึงอหย่างสีแดงเป็นสีไม่ดีนะ
แล้ว
ตามกฎจราจรเพิ่นบัญญัติไว้ว่าสีแดงให้หยุด สีเขียวให้ไป
อ๋อ โอ้
เพราะฉะนั้นนับตั้งแต่ต่อไปนี้เป็นต้นไป เพิ่นตะเทิงฝ่าคุณละมาบอก ว่า สีแดงนี่อย่าไปขาย
อืม
คันว่าจะเห็นไฟเขียวสิบวิแล่นออกไปเลยขายดีแน่ๆขายหมด
โอ้ โอเคค่ะข้าสั่นกะสีคันไฟเขียวย่ำไหนกะสีออกไปขายพวงมาลัยนี่ล่ะค่ะ
เออ รับคำนี้ไว้นะ
อะไร
แดงหยุดเขียวให้ไป
โอเคค่ะ
เออ รับรอง เกลี้ยง
ขายได้บ่จ้า
บ่
ไม่หยังล่ะ
ตายเกลี้ยงเลยไม่อย่างจะคน
ซอบอกเถอะไป
โอ้
มัน
ขอแน่ ขอแน่เด้อ
เอาไปเฮ็ดอีหยังล่ะบัดนี้
เอาไปขาย
เอา
เอาของซื้อของขายจังไหนจังจังไหนจังมาเอาของคนบัดนี้
โอ้
ลืม
ลืมหยังบัดนี้
เงินค่าเหยาเด้
เงินค่าเหยาหันละบ่มี เฮ็ดเฮียน้ำทางแล้ว
บ่มีว่าติ
เส้นไปได้บ่
บ่ได้
เอาสมาคิทีแท้
บกเส้นไว้ก่อนบ่ได้ติครับ เอาเส้นซะเห็นว่าก็ได้
บอ
เส้นโลด
อย่า
เส้นเส้น
อย่าเซ
เส้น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 จบแล้วครับ
อย่าเซ โรงเรียนบัวขาวขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ค่ะ